สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราแหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ล่าสุดรีวิวแบบละเอียดและข่าวสารแวดวงยานยนต์ทั่วประเทศไทยและต่างประเทศ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์ที่ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ติดตั้งมาภายในอย่างครบครันสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารการเมืองคงจะคุ้นตากับรถยนต์คันนี้อยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะเมื่อท่านออกปฏิบัติภารกิจหรือไปร่วมงานระดับประเทศ รถยนต์ที่ใช้มีความพิเศษตั้งแต่ตัวถังที่เสริมความแข็งแกร่ง ป้องกันกระสุนระดับสูงไปจนถึงภายในที่ออกแบบมาให้สะดวกสบายและปลอดภัยต่อผู้โดยสารทุกคน สีของตัวรถมักจะเป็นสีดำเงาให้ความรู้สึกสุขุมและทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้มีความดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่และเสริมภาพลักษณ์ให้ดูภูมิฐาน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งหนังแท้ระดับพรีเมียมปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบทำความเย็นและนวดในตัว หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่ที่รองรับระบบแผนที่นำทาง คำสั่งเสียงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างครบถ้วน ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำช่วยให้ประสบการณ์ภายในรถเต็มไปด้วยความสุนทรี อีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้คือระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูงที่ออกแบบมาเพื่อผู้บริหารระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน กล้องวงจรปิด สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนภัยแบบเรียลไทม์ ระบบระบายอากาศแบบกรองฝุ่นละเอียดภายในรถ ตลอดจนระบบการสื่อสารเฉพาะทางที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานความมั่นคงโดยตรง เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้เป็นแบบไฮบริดหรืออาจเป็นดีเซลเทอร์โบที่มีแรงม้าเกินกว่า สามร้อย แรงม้าช่วยให้การขับขี่คล่องตัวแม้อยู่ในสภาพการจราจรหนาแน่น ระบบการสะเทือนแบบถุงลมสามารถปรับระดับความสูงได้ตามสภาพถนน ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายและมั่นใจแม้ในการเดินทางระยะไกล จากข้อมูลที่เปิดเผยรถยนต์ที่ท่านประยุทธ์ใช้มีมูลค่าหลายล้านบาท โดยเป็นรุ่นที่สั่งผลิตพิเศษเพื่อตอบโจทย์ด้านการใช้งานของผู้นำประเทศโดยเฉพาะ ด้านหลังของตัวรถจะมีพื้นที่สำหรับประชุมเล็กๆ มีระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในรถ เพิ่มความสามารถในการทำงานขณะเดินทาง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติในบางส่วน เช่นระบบช่วยจอดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบรักษาช่องทางเดินรถและระบบเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน เพิ่มความปลอดภัยทั้งต่อผู้ขับขี่และผู้ร่วมทาง การเลือกใช้รถยนต์ในลักษณะนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียดแต่ยังแสดงถึงความพร้อมในการรับมือกับทุกสถานการณ์อีกด้วย เรื่องขององค์การบำรุงรักษาก็ไม่ได้น้อยหน้า มีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางดูแลรถอย่างใกล้ชิด และตรวจสอบสภาพทุกครั้งก่อนใช้งาน มีการบันทึกประวัติการใช้งานตลอดเวลาเพื่อให้มั่นใจว่ารถอยู่ในสภาพพร้อมที่สุดในทุกภารกิจ จุดสังเกตอีกอย่างคือป้ายทะเบียนรถที่มักจะมีลักษณะพิเศษ หรือเป็นทะเบียนประมูลที่มีความหมายดีในทางมงคล ซึ่งสื่อถึงอำนาจและความเป็นผู้นำ ระบบกันกระแทกใต้ท้องรถระบบดับเพลิงอัตโนมัติและยางกันระเบิดก็ถูกติดตั้งมาเพื่อรองรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดทุกรูปแบบ แม้รถยนต์จะเป็นเพียงพาหนะในการเดินทาง แต่สำหรับผู้นำระดับสูงแล้วรถยนต์คือสำนักงานเคลื่อนที่คือพื้นที่ทำงานและที่พักผ่อนในเวลาเดียวกัน การออกแบบรถให้ตอบสนองความต้องการทุกมิติในหนึ่งเดียวจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก และจากสิ่งที่เราได้เห็นรถของท่านประยุทธ์สะท้อนสิ่งเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน ช่องของเราจะยังคงติดตามและนำเสนอข้อมูลรถยนต์ของบุคคลสำคัญในประเทศและต่างประเทศต่อไป หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องราวของรถยนต์ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและการใช้งานจริงเราขอฝากช่องนี้ไว้ในใจของทุกคนด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า